เขาเรียกชื่อว่าอะบิว
อะบิว
อะบิวนะครับ
อืม
หน้าตาเป็นยังไงฮะผลไม้ชนิดนี้ไปที่นู่นเลยครับจังหวัดตรังฮะ นี่ คุณสายหยุดจันทร์สว่างครับอายุหกสิบปีเจ้าของสวน เขาเป็นคนชอบปลูก พวกไม้ผลแปลกๆนะครับบนเนื้อที่ประมาณสิบห้าไร่
เหมือนมะนาวเนาะ อืม
แกก็เลยเอา อาบิวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสายพันธุ์มาจากไต้หวันว่างั้นนะเอามาปลูกไว้ประมาณสักสองร้อยต้นโอ้โห ปลูกได้แค่แปดเดือนครับมันออกผลนะเก็บลูกกินได้
อื้อฮือ
ลูกสุกสีเหลืองอร่ามเหมือนผิวส้ม เนื้อข้างในสีขาวใสคล้ายกับวุ้นหรือเยลลี่
อืม
รสชาติหวานหอมละมุนลิ้นเหมือนได้กินผลไม้สามชนิดในลูกเดียวกันก็คือมีกลิ่นของมะม่วงน้ำดอกไม้สุก
ป๊าด อา
มีกลิ่นของมังคุด
อืม
แล้วมีกลิ่นตาลโตนด
โอ้
โอ้ไม่รวมอยู่ด้วยกันได้ยังไง ถ้าแช่ตู้เย็นจะยิ่งหอมหวาน
โอ้
เย็นอร่อยชื่นใจ
ค่ะ
มีเมล็ดสีน้ำตาลไม่เกินสองเมล็ดแล้วครับผลโตเนี่ยประมาณสักสองสามลูกหนึ่งกิโลนะอันนี้คือโตเต็มที่
สองสามลูก
เจ้าของสวนบอกว่าที่จังหวัดตรังเนี่ย
อืม
ยังไม่มีเกษตรกรคนไหนปลูกในเชิงพาณิชย์เลยแต่มันน่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่ที่หาดูยากแหละครับลูกมันก็สวยงามแปลกตาลูกเล็กๆนะครับถ้าเล็กๆมันยังไม่สุกเนี่ยมันจะคล้ายมะนาว
อื
นะแต่พอเริ่มสุกมันจะมีสีเหลืองสีจะข้นขึ้นกลายเป็นสีเหลืองทองเลยนะ
ม อืม
ในตลาดส่งออกอาบิวเนี่ยมีราคาสูงกิโลละห้าร้อยอ่ะคุณรัชนี
โอ๊ยปลูกเลยค่ะ ปลูกค่ะ
ลูกละหนึ่งร้อยห้าสิบครับ
โอ้โฮ
แต่สวนคุณสายหยุดตอนนี้ลูกอาบิวกำลังทยอยสุกอีกไม่เกินสองเดือนก็น่าจะได้อาบิวสุกแล้วนะครับน่าจะมากกว่าร้อยกิโลกรัม
อื ม ต้องกินสุกเนาะ
แกบอกว่าใจจะขายแค่กิโลละห้าสิบไม่เกินร้อย
อืม ก็ดีก็ดี
ขึ้นอยู่กับลูกสวยไม่สวยนะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นการแบ่งปันให้เกษตรกรที่สนใจ
อ
เอื
ม
อแปลกดีนะครับเอาฟังดูนะฮะ
นับแต่วันปลูกจนถึงออกลูกเก็บเกี่ยวได้นี่อายุประมาณแปดเดือนค่ะเราเริ่มเก็บเกี่ยวได้ คุณสมบัติเด่นของอาบิวนะคะก็คือหนึ่งเป็นให้ผลเร็วแค่แปดเดือนก็เริ่มให้ผลแล้วสองก็คือต้นไม่โตมากนักเลี้ยงง่ายแล้วก็ออกลูกทั้งปีค่ะอีกประเด็นหนึ่งก็คือไม่มีเคมีไม่ต้องจำเป็นต้องใช้เคมีเลยใช้เฉพาะพวกอินทรีย์ก็คือพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไปเขาไม่ชอบปุ๋ยเคมีค่ะ แล้วก็ออกลูกทั้งปีนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงคือมันเป็นความต่างเขาเรียกเกษตรบนความต่างคือเราปลูกต้นไม้ที่ไม่เหมือนใครที่ไม่เหมือนไม่มีใครปลูกเพราะงั้นในในภาวะโอกาสปัจจุบันเนี่ยถ้าเราทำเกษตรบนความต่างได้ซึ่งเป็นสูตรของพ่อหลวงนะคะเราทำอะไรก็ตามที่ดีดตัวเองออกไปก็จะสร้างโอกาสให้กับเราในการที่จะช่องทางการเพิ่มรายได้นะคะค่ะ
ก็คือเป็นสวนเดียวในจังหวัดตรังที่ปลูกอะบิวทั้งหมดกี่ต้นนะคะ
ที่ปลูกไปแล้วตอนนี้สองร้อยกว่าต้นค่ะแล้วก็ขณะนี้เริ่มให้ผลแล้วค่ะคาดว่าอีกประมาณสองเดือนเนี่ยถ้าท่านมาเนี่ยท่านจะได้ชมแบบเต็มๆเลยค่ะที่ต้นวันนี้กำลัง
โอ้
อืม
อันนี้ก็ถือว่าแปลกครับ
ค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่อ่านข่าวเรื่องผลไม้อะบิวนะ
อืม
เออแต่รสชาติไม่รู้เราจะได้มีโอกาสชิมหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
เออแปลกดี
อา